ในกลุ่มเมื่อกี้ข่าวดีแล้วว่าแบบเอ้ยตอนแรกเรียนรู้ไม่ได้เดี๋ยวปล่อยไว้ยังมีโอกาสพอเรียนรู้ได้ปุ๊บพอเรียนรู้ได้ปุ๊บตอนนี้จะเริ่มพูดแบบคิดคำไม่ค่อยออกแล้ว อาจารย์จะต้องไปทำยังไงต่อครับเพราะตอนนี้ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนค้างที่สถานะนี้แล้วทำตัวโดยการที่อ้าวพูดไม่ออกคิดไม่ได้พูดไม่ชัดนั่นเราก็ไม่พูดไปซะเลยง่ายจะตาย แล้วเดี๋ยวก็จะซึมเศร้าตามมาละครับผมอาจารย์ให้ทำยังไงดีครับเผื่อหลายๆคนจะได้ไปฝึกเลยครับ
มันอย่างนี้ครับอาจารย์ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องการฟังนะครับหนึ่งเนี่ยมันดีตามเวลาแต่จริงๆเราต้องเข้าใจว่าคนไข้บางคนผมเจอนะไปติดแงกอยู่ คือบางคนเนี่ย เวลาเสียงเข้าหูนะครับสมองมันต้องแยกเสียงก่อนนะครับ ก็เรียกว่า phoneme discrimination แยกเสียงก่อนเช่นผมพูดว่าแมวเนี่ยครับ หูเราเนี่ยฟังเข้าไปแล้วสมองต้องไปแยกเสียงมอแออูเหมือน phonics เด็กๆใช่ไหม มันไปแยกเลยนะมันมี unit ที่ไปแยกพวกนี้แล้วแยกเสร็จแล้วมันถึงจะไปเข้าดิกชันนารีแล้วมันออกมาว่านี่คือแมว คนไข้บางคนน่ะ หน่วยแยกตรงนี้เสียเราต้องฝึกนะครับคนไทยเหมือนกลายเป็นฝรั่งเลยคือว่าอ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 าแยกไม่ออกครับ หรือบางคนแยกเสียงอูกับเสียงอาไม่ออก
อืม
เขาฟังต่อไม่ได้เลยเราต้องไปฝึกเขาในระดับนั้นเพื่อให้เขากลับมาฟังได้มีนะครับ ทีนี้ในการพูดนะครับในการพูด ถ้าเราพูดแล้วพูดไม่ได้เรื่อยๆเนี่ยความล้มเหลวจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ที่จะไม่พูดนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปว่าคนไข้เลยใครๆก็เป็น
ครับ
คนไข้พิมพ์หนึ่งที่น่าสงสารคือคนไข้ที่มี apraxia ครับอาจารย์ apraxia แปลว่าจริงๆปากมีแรง ศูนย์ภาษาก็ยังดีอยู่เพราะจำภาษาได้ แต่ว่า
ครับ
ศูนย์ที่เชื่อมโยงแปลศูนย์ภาษาออกมาเป็นศูนย์การเคลื่อนไหวของปากเนี่ย มันทำงานไม่ได้เหมือนดีเจครับมีเพลงเต็มตู้เลยครับแต่เปิดไม่ได้ตู้ติดล็อก มีโปรแกรมการเคลื่อนไหวอยู่แต่ว่ามันไม่ออก
อืม
คนไข้พวกนี้บางทีเนี่ยจะเห็นลักษณะสำคัญคือถ้าโมโหด่าได้ ด่าหยาบๆได้เลย กูไม่เอาเงี้ยได้
อืม
ออกไปแต่เสร็จแล้วพูดไม่ได้อีกแล้วนะ คือเพราะอะไรเหมือนกับว่า เพลงมันติดอยู่ในตู้แต่ถ้าโมโหมากไปเขย่าตู้เนี่ยมันหลุดออกมามีเหมือนกัน
แรงผลักดัน
แต่หลุดออกมาแล้วใช้ได้ทีเดียว
ครับ
คนไข้ apraxia เนี่ยเป็นคนไข้น่าสงสารแล้วก็เป็นคนไข้ที่น่าฝึกเพราะถ้าฝึกแล้วจะพัฒนาได้ลักษณะของคนพวกนี้ถ้าเขายังไม่ยอมแพ้นะครับและยังไม่ซึมเศร้าไปก่อนเขาจะมีลักษณะอย่างนี้ครับ เขาจะพูดสมมุติอาจารย์ถามผมว่าผมชื่ออะไร ผมตอบอูอาเอยิงเงเอกาจะไอ เขาจะทำท่าอย่างนี้ เหมือนไหมอาจารย์เหมือน
อืม
เหมือนมากครับ
เหมือนมาก
<chuckles>
พิมพ์เนี้ยมันคืออะไรหนึ่งเขาจะมี self correction เขาจะพยายามแก้ตัวเอง เพราะเขารู้ว่าเขาพูดผิด แต่ว่าแก้แล้วเขาจะผิดอีกผิดแล้วผิดอีกเขามี inconsistent error คือรอบนี้จะพูดว่าพาลิสมันออกเป็นอู แต่พอพูดอีกทีมันออกเป็น R ออกเป็นอือ
โอ้
มันออกไปก็ไม่รู้ออกทุกอย่างที่มันไม่ใช่คำที่อยากได้อะ
ครับ
ถ้ามีลักษณะอย่างนี้คนไข้มี
ก็งั้น
apraxia ต้องฝึกนะครับจะดีมากเลยครับ
ถ้าไม่ใช่ Apraxia แล้วแบบกำลังฟื้นฟูอยู่แล้วแบบยังคิดคำพูดไม่ออกเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมให้เขาแบบอ้าวทำไงก็ได้ให้มันมีการออกเสียงอะให้ชินเช่นผมบอกว่าเอาไปร้องเพลงที่ชอบก็ได้ร้องคาราโอเกะก็ได้อ่านหนังสือก็อ่านออกเสียงก็ได้หรือเอาสวดมนต์สักหน่อยเอาบุญไว้ก่อนเผื่อจะเอาไว้ใช้อ่านแต่ว่าต้องออกเสียงเนี่ยมันช่วยไหมอาจารย์
ครับ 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 ช่วยครับอาจารย์ ช่วยครับอาจารย์นึกภาพนะครับในสมองของเราเนี่ยพูดได้ว่า ไม่มีสิ่งไหนที่ไม่เชื่อมโยงกับสิ่งอื่น ยกตัวอย่างครับถ้าเราพูดถึงหน้าหนาวเชียงใหม่เนี่ยครับ คิดถึงเชียงใหม่แล้วหน้าหนาวเชียงใหม่เรา
ผมอยู่เชียงใหม่หนาวมากครับ
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วอาจารย์
พูดปุ๊บเนี่ยมันมีภาพมีเสียง มีประสบการณ์ความรู้สึกสัมผัสมีหลายอย่างที่มันเชื่อมโยงกันมากผมพูดว่ามะนาวอาจารย์ก็นึกถึงทันทีเลยมะนาวลูก
โอ้น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลปากใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในหัวเราอ่ะ concept ของคำว่ามะนาวมันอยู่ หรือว่ามีเพื่อนนะครับมีเพื่อนเรามันชื่อสมชาย แต่เรานึกไม่ออกมันติดอยู่ตรงเนี้ย เราเป็น aphasia ชั่วคราว สมชายเรียกไม่ถูกแต่ถ้าบอกว่าโอ้ยนี่ไงเขาเป็นแฟนสมหญิงอ่ะบ้านเขาอยู่ ปากช่องอ่ะ เราอาจจะนึกออกถ้ายังไม่ออกเราใบ้อีกมันชื่อสอเสือสออะไรนะ
สมชาย
นึกไม่ออกสมอ๋อสมชาย ถ้าบอกว่าใช่ไหมคือมันต้องมีเชื่อมโยงกันมากระตุ้น
<chuckles>
อย่างที่อาจารย์ให้ทำเนี่ยครับคืออยากจะพูดพูดไม่ได้ช่วยใบ้
อืม
ช่วยได้ ช่วยใบ้ใบ้สัก 2-3 ทีให้คนไข้พยายามแต่อย่าใบ้นานนะครับแล้วอย่ากดดันมากเพราะว่าสมองที่เครียดมันจะทำงานติดล็อกครับ สอนการบ้านลูกก็อย่าดุมันมากเพราะว่ามันเครียดแล้วมันติดล็อกเหมือนกัน
ครับ ก็
ครับ
ภรรยานะครับภรรยา
<chuckles> สอนภรรยาด้วยเหรออาจารย์
และมารดาเป็นญาติคนไข้ ชนิดที่จะมีความเสี่ยงในการกดดันสูง เพราะว่ารัก และอยากให้ดี ดีธรรมดาไม่ได้ต้องดีที่สุดด้วย บางทีแบบว่าจำได้ไหม
ครับ
จำได้ไหม อย่างเงี้ย <chuckles> มันเครียดนะมันเครียดมันไม่ได้
<laughs> โอเคครับอาจารย์ตอนนี้ก็
ถ้าเราใบ้คนไข้ 2-3 ทีไม่ได้เราต้องเฉลยนะครับอาจารย์ต้องเฉลย
ครับ
อืม
ก็คืออย่าให้กดดันแล้วก็มี reward เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี
โอเค
ใช่ครับอาจารย์
กำลังใจเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้สนุกสนาน